เราได้มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยือนโซลบนความสูงกว่า สองร้อยสามสิบเจ็ด เมตรอีกครั้ง บนเทือกเขานัมซานอันมีหอคอยเอ็นโซลตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางเมือง อาจจะเพราะวันนี้เป็นวันทำงานวันแรกของสัปดาห์ ผู้มาเยือนส่วนใหญ่จึงเป็นนักท่องเที่ยวหลากสัญชาติที่มาดูความสวยงามของกรุงโซลจากมุมสูงให้เห็นกับตา ส่วนชาวเกาหลีที่เราเห็นส่วนใหญ่ก็คือนักศึกษาหรือผู้สูงอายุที่ใช้เวลาช่วงเช้าเช่นนี้ออกกำลังกายหายใจกับอากาศบนความสูงที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ สำหรับพวกเรา Spirit of Asia อยากจะเห็นโซลในมุมกว้างอีกสักหนก่อนที่จะลงไปทำความรู้จักกับผู้คนในเมืองหลวงข้างล่างขยับไปมุมที่อยู่สูงอีกสักหน่อยก็จะได้ภาพกว้างแต่ก็ถูกบดบังด้วยตึกสูงที่เบียดเสียดกันในพื้นที่แคบๆ ภูมิทัศน์ศิวิไลแบบนี้ยืนยันได้อย่างหนึ่งว่าเราได้เดินทางมาถึงโซลเมืองเอกของเกาหลีใต้และเมืองชั้นนำของโลกแล้วครับ ประเทศเกาหลีใต้มีความน่าสนใจให้เราได้หยุดแวะพักและทักทายสองข้างทางเสมอ การเดินทางขากลับจากจังหวัดคังวอนเพื่อมุ่งสู่โซลของเราจากที่คิดว่าไม่เกินสามชั่วโมงจึงต้องช้าไปกว่านั้นมาก ลานน้ำแข็งและจำนวนคนมากมายที่เราเห็นอยู่ข้างทางพาความตั้งใจของเราเลี้ยวเข้าไปร่วมสนุกในทันทีครับ ถ้าหากจะเรียกว่าลานแห่งความสนุกของครอบครัวก็คงไม่ผิดนะครับ เด็กหญิงและเด็กชายแต่งชุดหลากสีสันสามารถคลุกตัวอยู่กับกิจกรรมบนหิมะได้ทั้งวันและความร่าเริงของเด็กๆก็พารอยยิ้มสู่ใบหน้าของผู้ปกครองรุ่นใหม่เหล่านี้อย่างอดไม่ได้การดูแลอย่างใกล้ชิดของผู้ปกครองต่อบุตรหลานสำหรับชาวเกาหลีแล้วถือเป็นข้อต้องปฏิบัติ ชาวเกาหลีถือว่าครอบครัวคือสังคมขนาดย่อมที่จะต้องเป็นสถานที่แรกในการเพาะบ่มประสบการณ์และอุดมคติต่างๆให้แก่เด็ก พวกเขาจึงคร่ำเคร่งต่อการเลี้ยงดูบุตรหลานอย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามเพราะเหตุผลด้านค่าใช้จ่ายจากการเลี้ยงดูบุตรที่แพงลิบลิ่วทำให้การเติบโตของจำนวนประชากรเกาหลีใต้มีค่าเฉลี่ยต่อปีต่ำติดอันดับโลกเลยทีเดียวครับ ครอบครัวชาวเกาหลีใต้ที่แวะเวียนกันมาที่ลานแห่งนี้ต่างเพลิดเพลินกับความสนุกริมถนนที่ได้แบ่งพื้นที่เป็นห้าส่วนด้วยกัน ประกอบด้วยลานสเก็ตน้ำแข็งขนาดใหญ่ บ่อตกปลาน้ำแข็ง สโลปน้ำแข็งให้เด็กๆได้ไถลตัวลงมาด้วยความเร็วจีซึ่งเป็นที่ชื่นชอบมากที่สุดของเด็กและของผู้ปกครองที่ขอเก็บภาพความสนุกสนานไว้เป็นที่ระลึก และยังมีร้านอาหารอย่างย่อมๆไว้คอยบริการครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการจัดกิจกรรมลานหิมะที่เราเห็นจะถูกรื้อทิ้งเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจ เพราะไม่ใช่ที่อยู่ของมันตามธรรมชาติครับ ตรงกันข้ามผู้จัดซึ่งก็คือชาวบ้านในแถบอินเจได้เนรมิตพื้นที่เหล่านี้จากแม่น้ำสายเล็กๆและพื้นที่นาครับ เช่นเดียวกับปลาตัวใหญ่เหล่านี้มันจะถูกนำไปไว้ในบ่อรอให้ผู้โชคดีที่นั่งเรียงตัวกันอยู่ในด้านในจับให้ได้สักหนครับ แม้จะเป็นเช่นนั้นแต่ความสนุกบวกกับความตั้งใจของครอบครัวชาวเกาหลีก็ไม่ลดน้อยลงเลยนะครับ ความคุ้มค่าที่ได้ก็คือเวลาในทุกวินาทีที่ครอบครัวสามารถทำกิจกรรมร่วมกันในวันหยุดภายใต้บรรยากาศเปิดโล่งและเป็นธรรมชาติเช่นนี้ก่อนจะกลับสู่กรุงโซล ตึกสูงเบียดเสียดกันระฟ้าบอกเล่าความจำเป็นของการเพิ่มพื้นที่ในแนวดิ่งเพราะกรุงโซลมีประชากรกว่าสิบล้านคนติดอันดับสองของมหานครที่มีประชากรมากที่สุดในโลกรองจากเมืองโตเกียวของประเทศญี่ปุ่น การจัดอันดับดังกล่าวบ่งบอกถึงการเติบโตของฐานเศรษฐกิจ การค้าการลงทุนในกรุงโซลซึ่งทำให้ประชากรจากรอบนอกอพยพเข้ามาในกรุงโซลเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ของเกาหลีที่เรียนจบสูงและนิยมทำงานในวงจรธุรกิจการลงทุนมากกว่า ภายในกรุงโซลเราจึงพบตึกสูงหลายชั้นเรียงรายสองฟากฝั่ง ในแต่ละชั้นก็จะมีเจ้าของแตกต่างกันไป ชั้นล่างอาจเป็นร้านขายของขึ้นไปชั้นสองเป็นร้านกาแฟและชั้นสามเป็นร้านคาราโอเกะหรือมีผู้อยู่อาศัยอยู่ ก็ดูจะไม่แปลกนักสำหรับเมืองหลวงแห่งแม่น้ำฮันแห่งนี้ ปรากฏการณ์เกิดขึ้นในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เมื่อรัฐบาลใช้พื้นที่ในการพัฒนาประเทศและการสร้างถนน ประชาชนจึงต้องย้ายถิ่นฐานและมีภาวะการขาดแคลนที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้นจากการอพยพ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จะมีการผ่อนปรนข้อจำกัดต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอนุญาตให้ชาวเกาหลีสามารถสร้างบ้านหลายชั้นได้ บ้านหลังเดี่ยวรูปทรงโบราณแปลกตาอันตั้งอยู่บนเนินเขาเหล่านี้เป็นเพียงส่วนน้อยที่รอดพ้นจากการปฏิวัติที่อยู่อาศัยในประเทศเกาหลีใต้ หมู่บ้านบุกชอนฮันบกเดิมเป็นที่อยู่อาศัยของชนชั้นสูงและเชื้อพระวงศ์ของประเทศเกาหลีในสมัยราชวงศ์โชซอนซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่าหกร้อยปี อย่างไรก็ตามแม้ในสมัยดังกล่าวจะมีการแบ่งที่ดินเพื่อการสร้างที่อยู่อาศัยให้มีขนาดเล็กลงแล้วแต่ลักษณะของบ้านที่มีตัวบ้านและกำแพงชิดกันมีสภาพที่อาศัยอยู่ร่วมกันเป็นหมู่บ้านแบบนี้ไม่เป็นที่พบเห็นในสมัยนั้น จึงได้รับการสันนิษฐานว่าหมู่บ้านบุกชอนฮันบกได้รับการบูรณะใหม่ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่กรุงโซลเริ่มเข้าสู่การพัฒนาสู่สังคมเมืองอย่างเต็มตัว หากจะพูดถึงจุดเริ่มต้นของการพัฒนาที่สำคัญของประเทศเกาหลีใต้ที่มุ่งหน้าสู่ความเป็นเจ้าเทคโนโลยีในระดับแนวหน้า อาจจะสามารถย้อนไปได้ถึงสมัยราชวงศ์โชซอนครับ ในสมัยนั้นแม้วิทยาศาสตร์จะเป็นศัพท์ที่ยังไม่ถือกำเนิดขึ้นบนแผ่นดินเกาหลีใต้ แต่พระเจ้าเซจงมหาราชพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สี่แห่งราชวงศ์โชซอนก็ได้ทรงสนับสนุนสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นแม่แบบของวิทยาการในสมัยปัจจุบัน จนได้รับการขนานนามว่ามหาราชในฐานะกษัตริย์นักปราชญ์ อนุสาวรีย์พระเจ้าเซจงมหาราชจึงตั้งตระหง่านที่จัตุรัสควางฮวามุนใจกลางกรุงโซล พร้อมด้วยตัวอย่างสิ่งประดิษฐ์ที่พระองค์ทรงสนับสนุนอาทิลูกโลกจำลองท้องฟ้าที่ใช้สำหรับการดูโหราศาสตร์ เพื่อศึกษาวงโคจรของดวงดาว นอกจากนี้ยังทรงเป็นผู้ริเริ่มประดิษฐ์อักษรภาษาเกาหลีหรือฮันกึล เนื่องจากทรงเห็นถึงความยากของตัวอักษรฮันจาในภาษาจีนซึ่งจำกัดผู้อ่านออกเขียนได้เพียงคนในราชวงศ์ชั้นสูงเท่านั้น อักษรฮันกึลประดิษฐ์เสร็จสมบูรณ์ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ และถูกตีพิมพ์ในเอกสารที่ชื่อว่าหุ่นบินจองอึม ซึ่งแปลว่าเสียงที่ถูกต้องเพื่อการศึกษาสำหรับประชาชน วิวทิวทัศน์ของจัตุรัสควางฮวามุนเต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่ของอนุสาวรีย์และความสวยงามของทัศนียภาพที่มีฉากหลังเป็นที่ตั้งของพระราชวังคยองบกกุง จัตุรัสแห่งนี้จึงดึงดูดสายตาของนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศไม่น้อยเลยทีเดียวครับ
เขามาเที่ยวที่โซลเหรอคะหรือว่ายังไง
너 서울에서 살아요?
서울에서 안 살고 지방에 살아요.
어, 뭐, 어디요?
전라도 광주.
เขาอยู่ที่จอร์โดแล้วมาเที่ยวอยู่ที่เมืองกวางจู
ครั้งที่เท่าไหร่ที่มาเนี่ยค่ะ
โซจิเปียนก้อนวาโซโย
음, 광화문 한 다섯 번 정도.
มาประมาณห้าครั้งละ
อ่าแล้วทำไมถึงมาที่นี่อะคะ
왜 여기 왔어요?
어, 원래 서울 사는데
네
오랜만에 이제 휴가 내가지고
네
이게 개편돼가지고 광화문이 그래가지고 오랜만에 왔어요.
อ๋อไอ้ที่นี่มันเป็นจุดไฮไลท์อ่ะมันชื่อไอ้พามูสแควร์ใช่ไหมถ้าเกิดมาเที่ยวแบบจะศูนย์กลางถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็ให้มาที่เนี่ยจะเห็นทุกอย่างนะครับ
แล้วจากที่เขาอยู่มาเนี่ยไกลกันไหมใช้เวลานาน
멀어요? 사는 집은 집은 어디 에 서요?
집이 요? 전라도 광주.
지금 지금 서울 안 살아요?
예, 서울에서 이십 년 살다가 광주로 일 년 전에 이사 왔어요.
อ๋อแต่แต่ก่อนเขาอยู่ที่โซลแล้วเขาก็มาอยู่ที่กวางจูแล้วก็กลับมาแล้วไปก็กลับมาเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง
อ่าฮะ แล้วมาแต่ละครั้งนี่โซลดูเปลี่ยนไปไหมหรืออะไรไหม
변 많이 변했냐고요? 서울 에 서
예, 많 이 많이 변했냐고요?
อ๋อ
네, 많이 변했어요. 제가 예전에 왔던 데 랑
เปลี่ยนไปเยอะทุกๆครั้งเลยที่มา
많이 변 했어요.
อืม
เออวันนี้แต่
เปลี่ยนไปในแนวไหนในทางไหน
좋 아요 좋 좋아졌어요
네, 되게 좋아지고 요즘에 세종대왕 얼마 전에 드라마 했었거든요.
아, 그래요.
그것 때문에 더 이슈된 것 같아요.
อ๋อแต่ก่อนนะไอ้ตัวเนี้ยก็เนี่ยตัวไอ้รูปปั้นของคิงเซจงใช่ไหมก็เพิ่งทำเสร็จสมัยก่อนมันก็ไม่มีอะไรเงี้ย
หน้าพระราชวังคยองบกกุง เราเห็นพิธีผลัดเปลี่ยนเวรยามของทหารองครักษ์ที่เรียกว่าซูมุนจาง ในแต่ละวันจะมีการจัดแสดงวันละสามรอบโดยใช้เวลาในการแสดงทั้งหมดสามสิบนาที ซูมุนจางคือผู้ทำหน้าที่ดูแลประตูทางเข้าออกเมืองหลวงและพระราชวังในสมัยราชวงศ์โชซอนครับ ในปัจจุบันการผลัดเปลี่ยนเวรยามดังกล่าวเป็นเพียงการจัดแสดงโชว์เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวและเป็นการคงเหลือซึ่งเหตุผลเชิงสัญลักษณ์เพื่อยืนยันถึงการไม่หลงลืมรากเหง้าและตัวตนของคนเกาหลี เมื่อเราออกมายืนตรงท้องถนนหลังจากชมความเก่าแก่และงดงามของประวัติศาสตร์ก็เหมือนหลุดออกมาอยู่อีกโลกหนึ่ง ประเทศเกาหลีพัฒนาไปอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เมื่อประธานาธิบดีพักจุงฮี ประกาศแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่หนึ่งซึ่งเน้นนโยบายการมองออกไปสู่ภายนอกผันตัวไปสู่ประเทศอุตสาหกรรมหนักที่เน้นผลิตเพื่อการส่งออกรวมทั้งการผลิตนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆตามแบบฉบับของการพัฒนาของประเทศญี่ปุ่น ประเทศเกาหลีจึงก้าวไปสู่การเป็นประเทศอุตสาหกรรมหนักและเทคโนโลยีระดับสูง รถประจำทางที่จอดพักคันนี้เป็นหนึ่งในประดิษฐกรรมที่เราต้องเข้าไปมองใกล้ๆจนทำให้เรารู้ว่ารถประจำทางคันดังกล่าวกำลังเติมไฟฟ้าเข้าสู่ตัวรถเพื่อออกไปบริการให้กับประชาชนนั่นเองครับ รถเมล์ไฮเทคแบบนี้มีอยู่เพียงไม่กี่คันในกรุงโซลเนื่องจากจะมีราคาค่าโดยสารที่แพงกว่าราคารถประจำทางปกติ อย่างไรก็ตามในอนาคตคาดการณ์ได้ว่ารถไฟฟ้าเหล่านี้จะมีอยู่ทั่วไปในเกาหลีใต้เพราะเป็นการประหยัดพลังงานและป้องกันมลพิษ การคมนาคมของที่นี่สะดวกสบายทีเดียวครับเมื่อชาวเกาหลีที่อยากใช้บริการสามารถเดินทางด้วยบัตรโดยสารเพียงใบเดียวซึ่งหาซื้อได้ที่ตามร้านสะดวกซื้อสำหรับการขนส่งมวลชนทุกประเภทในเกาหลีใต้ ความสะดวกสบายของเกาหลีมักจะมาพร้อมกับความสวยงามและดีไซน์ที่โดดเด่น สินค้าจากเกาหลีจะเป็นที่ต้องการในตลาดเอเชียเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะสินค้าประเภทความสวยความงามและสินค้าด้านแฟชั่น ที่ย่านเมียงดงผู้คนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมาจับจ่ายเลือกซื้อสินค้า ในแต่ละวันเมียงดงได้เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวกว่าสองล้านคน ที่นี่เป็นแหล่งรวมแบรนด์ชั้นนำของโลกรวมไปถึงแบรนด์สินค้าอันดับต้นๆของประเทศเกาหลี นอกจากคนในพื้นที่แล้วที่นี่ยังเป็นแหล่งยอดนิยมของนักท่องเที่ยวจากประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงอาทิเช่นจีนญี่ปุ่นหรือแม้แต่ประเทศในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จากความนิยมที่มีต่อกระแสเกาหลี
มาที่เกาหลีบ่อยไหมอะคะ
อันนี้เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
เอ่อมานี่คือตั้งใจว่าจะมาทำอะไรอะคะ
ก็มาตอนแรกลงอินชอนแล้วก็ลงมามาที่นี่นั่งรถบัสเข้ามาในเมืองมาเดินเที่ยวเมียงดง
อ่า
เห็นดูแบบเป็นที่ช้อปปิ้งที่แบบฮอตฮิตของที่นี่เลยค่ะ
โดยปกตินี่ตั้งใจมาซื้ออะไรอะคะ
ก็มาดูพวกเครื่องสำอางที่มันจะถูกกว่าประเทศไทยอะไรอย่างนี้
อืมแล้วมาเดินเมียงดงเห็นบรรยากาศแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
อันนี้เพิ่งลงจากรถบัสมาแบบ แล้วก็เข้าทะลุมาร้านนี้เลยก็ยังไม่ได้เห็นอะไรมาก แต่ว่าอากาศตอนนี้อากาศหนาวมาก แล้วคนก็คึกคักแต่งตัวกันน่ารักน่ารักอะค่ะ
อืม
เหมือนที่สยามเลยนะ แต่ว่าก็ทุกคนก็จะดูดูแบบเร่งรีบกว่านิดนึงด้วยอากาศด้วยอะไรอย่างนี้ แต่ก็ happy ดีค่ะ
อืม
เหมือนกันเลยวัยรุ่นแต่งตัวน่ารักชอบดู
อืม มาที่เกาหลีครั้งที่เท่าไหร่ละคะ
ครั้งที่สามแล้วครับ
ครั้งที่สามอืมแต่ละครั้งนี้เรามามาทำอะไรบ้างอะมานี่ที่นี่อะ
มาทำงานหมดเลยครับ
มาทำงานหมดเลยแล้วเรามีโอกาสได้แวะเที่ยวหรือแวะไปไหนไหมอะคะ
ก็ก็ครั้งแรกก็มาที่โซลนะก็มาที่นี่ที่เดียวครับครั้งที่สองไปปูซาน ปูซานก็เที่ยวแล้วก็เนี่ยครั้งที่สามก็มาที่โซลมันก็มาเดินที่ก็มาที่เดิมมาช้อปปิ้งเหมือนเดิม
อืม ได้มีโอกาสแบบสัมผัสแบบคนในเกาหลีอะไรอย่างงี้ไหมอะคะ
คนเหรอก็ไม่ค่อยนะครับส่วนใหญ่ก็เอาไปไหนมาไหนก็คนเดียวไม่ค่อยได้อยู่กับใครที่นี่คือเที่ยวง่ายอ่ะคือมาคนเดียวก็เที่ยวได้ไม่ได้เตรียมตัวมาอะไรอย่างเงี้ยเที่ยวได้เลย
อืม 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 แล้วโดยปกติก็มาช้อปปิ้งอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับแต่ช้อปปิ้งที่นี่ช้อปปิ้งให้แม่กับพี่สาวมากกว่า มี list จากอะไรอ่ะของฝากซื้ออะไรอย่างเงี้ยของตัวเองไม่ค่อยไม่ค่อยได้
เออ เออเคยเจอคนไทยคนอื่นๆบ้างไหมอะครั้งก่อนๆอะไรอย่างงี้
คนไทยที่นี่เหรอะครับ
ใช่
เคยครับคนจริงคนไทยที่ทำงานที่นี่ก็มีนะตามร้านพวกนี้แล้วก็เพื่อนก็อยู่ที่นี่เพื่อนก็มาเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ย
ใช่ครับเพื่อนมาเรียน
เขาบอกว่ายังไงมั่งอะ
ก็เขาก็ชอบที่นี่นะ
เออ
ดูเหมือนจะไม่กลับไปหรอกมั้ง
ขณะที่ความสนุกสองข้างทางฉุดรั้งเราให้เดินช้ากว่าปกติ ในบางครั้งเราอาจจะเจอหนุ่มสาวชาวเกาหลีผู้ทำหน้าที่เชียร์คนเข้าร้านเข้ามาประชิดตัวเป็นอีกวิธีของการขายที่เราพบเห็น อย่างไรก็ตามหากเราเข้าไปในร้านแล้วก็ไม่มีใครบังคับให้เราซื้อได้แต่อย่างใด ตรงกันข้ามครับมันจะเป็นลูกค้าเสียเองที่ทนไม่ไหวกับสินค้าน่ารักน่ารักแล้วเลือกซื้อติดมือกลับบ้านไปเองครับ ทางรายการก็อดไม่ได้ครับที่จะเลือกหาสิ่งของอันจะเป็นตัวแทนของการเดินทางครั้งนี้ไปฝากคุณผู้ชมถึงเมืองไทยเพื่อระลึกถึงเช่นกันครับ เราเลือกพัดที่มีสัญลักษณ์ของแทกึก หรือสัญลักษณ์หยินหยางอันแสดงถึงการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลของด้านบวกและลบ และยังมีสร้อยคอหน้ากากอันโด่งเป็นที่ระลึกถึงศิลปะพื้นบ้านอายุหลายร้อยปีของเกาหลี เขียนจดหมายติชมเข้ามานะครับเรามีของที่ระลึกเพียงสิบห้าชิ้นเท่านั้นครับ ในขณะที่ย่านเมียงดงคือตลาดสินค้าแบรนด์ชั้นนำที่มีให้เลือกซื้ออย่างครบถ้วน ตลาดนำแดมุนก็คือสินค้าทั่วไปที่มีราคาถูกและต่อรองราคาได้ที่ตลาดนำแดมุนแห่งนี้คนหนาตาไม่แพ้ย่านเมียงดงที่เราจากมา ที่นี่มีสินค้าให้เลือกหลากหลายแม้จะไม่มียี่ห้อสินค้าติดว่ามาจากไหนแต่ก็มีลวดลายและรูปแบบไม่ซ้ำใคร นอกจากนี้เรายังสามารถเลือกหาสินค้าพื้นเมืองจากที่นี่ได้ในราคาขายส่งอีกด้วย ความวุ่นวายอึกทึกที่เราพบเป็นเสน่ห์ของตลาดอย่างแท้จริงเมื่อลูกพลับสีสันน่ารับประทานเรียกเราเข้าไปใกล้ๆก็อดไม่ได้ที่ต้องซื้อลองชิมกันหน่อยละครับ สินค้าดีไซน์และเทคโนโลยีที่มีอยู่อย่างหลากหลายให้เราได้เลือกซื้อ สะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจของดินแดนลุ่มแม่น้ำฮันได้เป็นอย่างดี แต่การพัฒนาก้าวกระโดดในระยะเพียง หกสิบ ปีของดินแดนลุ่มแม่น้ำฮันแห่งนี้ ใช่ว่าจะสำเร็จด้วยเทคโนโลยีและวิธีการเพียงอย่างเดียว กำลังขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุดก็คือชาวเกาหลีนั่นเองครับ เราสามารถมองผ่านวัฒนธรรมการดื่มกาแฟของชาวเกาหลี ทุกช่วงตึกในมหานครแห่งนี้จะมีร้านกาแฟอย่างต่ำ ห้าถึงหก ร้าน ตอบสนองความนิยมของชาวเกาหลีที่กินกาแฟเฉลี่ยวันละสามแก้วเลยทีเดียว นอกจากรูปแบบและสูตรกาแฟของแต่ละร้านที่อร่อยไม่เหมือนใครตามสูตรของบาริสต้าเจ้าประจำ บรรยากาศภายในร้านกาแฟก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยเพิ่มค่านิยมนี้เพราะเป็นสถานที่แห่งการพบปะพูดคุยกับเพื่อน โดยเฉพาะในการทำงานหรือการทบทวนบทเรียนได้อย่างลงตัว กาแฟก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของการทำงานที่คร่ำเคร่งและแข่งกับเวลา ซึ่งบอกถึงตัวตนของชาวกรุงโซลที่มีระเบียบวินัยต่อการทำงานและต่อตัวเองเป็นอย่างมาก ระเบียบวินัยต่อตัวเองเมื่อบวกกับความรักชาติแล้วจึงไม่น่าแปลกครับที่เราจะพบกับคุณตาวัย แปดสิบสาม ปีที่มุ่งมั่นทำงานด้วยเหตุผลเพียงข้อเดียวว่าเพื่อช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้แก่ประเทศเท่าที่จะทำได้ คุณตาลีกวงชูคืออดีตนายทหารกองทัพเกาหลีใต้ในสมรภูมิรบสงครามเกาหลี ซึ่งตอนนี้ผันตัวเองมาขับรถลีมูซีนรับส่งผู้โดยสาร ภายในรถลีมูซีนมีภาพข่าวภาพของคุณตาและสิ่งของที่ระลึกถึงสงครามให้เราได้เห็นและร่วมภูมิใจไปกับคุณตาครับ
ก็มีแบบว่านั่นเห็นป่ะ
Come on, come on.
เขาบอกเรา
นี่ ทำเพื่อประเทศชาติของเรา
เขาบอกว่าอะไรบ้างอะคะเนี่ย
ป้องประเทศชาติของเราอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้เข้าร่วมในการรบอะไรประมาณนี้ฮะ
เออ
แล้วก็มีเป็นแบบว่าเป็น
태국 friend many many.
친구가 있어요?
어,
태국 친구가 มีเพื่อนคนไทยด้วย
어,여기 전장 시 여기 nineteen fifteen Korea come army 태국.
그러면은 기사님 군 군인 갔다 왔어 요?
야. 어, 어, 어.
เขาเคยเข้าร่วมรบด้วยตอนนั้น
อ๋อ
อืม
แล้วเหรียญกล้าหาญนี่หมายความว่าไงบ้างอะคะ
그러면은 저기 이거 동전 의미가 뭐요?
훈장, 훈장,
어, 훈련 เรียกเครื่องราชสิริภรณ์เกาหลี
훈장,
โอ้
훈장. 메로, 메로,
진짜고?
야, 진짜 메로,
어, 정부에 서 받 았어 요?
메 로, 오 케이. This present my car. 정부에서
อ๋อได้เงินมาก็ทำนี่เลย
This car, my car, no company.
ได้ซื้อซื้อ ซื้อรถส่วนตัวเองเป็นรถวี
정부 에 서 정 부에서 준 거.
ไอ พีนี่
정 부에서 택시 줬다구나.
อ๋อ
어,
정부에서 그 냥 줬어요
어, 어.
รับรับรางวัลเป็นรถอันนี้ได้อาชีพหลังจากทำงานทหารแล้วก็เป็นรถลีมูซีน
อ๋อ หนังสือพิมพ์เขาเขียนว่าอะไรบ้างอะคะ
พาโชซาอุนก็
응. 야.
ชาลังรบด้วยความภาคภูมิใจเพื่อชาติ
รบด้วยความภาคภูมิ
อ่า
แสดงว่าเขาต้องอยู่ตำแหน่งสูงมากเลยคะลุง
그러 면 저기 계급이 있어요?
응?
군인 갔다 왔던데
응.
계급이
계급 있어.
있어요?
사지 매지. 사지 매지.
จ่า
โอ้
soldier
นะ
soldier ไม่ใช่จ่า
상, 상사.
상 사
네, 사지 매 지.
อ่าจ่าจ่าประมาณจ่าของ 전쟁
Hey, American Army, this is me.
เดนจกินเน่เห็นไหม นี่มี
This is me.
โอ
รูปถ่ายตอนที่เขา
้
Me.
เข้าร่วมรบกับพวกอเมริกัน
Me.
นี่
This is me.
นี่
Me.
นี่แบบว่าระลึกไงถึงทหารผ่านศึกไง
Me. This is me.
อือหืออือหือ
เขาก็จะต้องไปร่วม
ภายหลังสงครามสงบ คุณตาได้ผันตัวเองมาขับรถส่งผู้โดยสาร ในวันหนึ่งคุณตาจะรับผู้โดยสารไม่เกินสี่คน และทำงานเลิกบ่ายสองโมง ผู้โดยสารส่วนใหญ่ที่ใช้บริการมักจะเป็นชาวญี่ปุ่น เพราะคุณตาสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้คล่องรองจากภาษาเกาหลีเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้คุณตายังมีวิลล่าที่แบ่งให้คนเช่าอีกสิบหกห้อง ซึ่งนับว่าเป็นรายได้ที่สูงมาก แต่เป็นเพราะจิตใจที่อยากช่วยเหลือและรักชาติอย่างเต็มเปี่ยมของคุณตาที่อยากจะช่วยสนับสนุนการท่องเที่ยวในประเทศตัวเอง ที่ทำให้เราได้มีโอกาสทำความรู้จักและชื่นชมในน้ำใจของคุณตาจากดินแดนโสมขาวผู้นี้ เราจากมาพร้อมความประทับใจ แม่น้ำฮันได้ไหลผ่านและเป็นประจักษ์พยานในดินแดนแห่งนี้ เราเห็นบาดแผลจากสงครามที่มีความหวังของชาวเกาหลีนับล้านช่วยกันเยียวยาเราเห็นผืนดินและภูมิอากาศที่ต้องยอมแพ้กับความพยายามและความอดทนของพวกเขา เราเห็นรอยยิ้มที่พร้อมจะเกิดขึ้นเพียงแค่ได้หยุดพักเพียงครู่จากหน้าที่การงาน เราเห็นอิสรภาพแห่งการพัฒนาที่พาดินแดนลุ่มแม่น้ำฮันแห่งนี้ทะยานไปสู่ข้างหน้าอย่างรวดเร็ว และเราเห็นจินตนาการ ความสามัคคีและความเชื่อมั่นของผู้คนที่สามารถสร้างมหานครที่เริ่มต้นจากความว่างเปล่า จนสามารถพังงาดบนเวทีโลกได้อย่างภาคภูมิ ทั้งหมดนี้คือบทหนึ่งของการเดินทางบนคาบสมุทรเกาหลีที่ทำให้เราได้เรียนรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของความหวังและพลังของมนุษย์